เฮ้ย โอ้โห
หายใจด้วย มีไหม
โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีนานะทุกท่านนะครับสวัสดีไปจนถึงพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่มีใจรักในการตกปลาทุกๆคนเลยนะครับ สวัสดีไปจนถึง ทุกๆท่านนะครับที่ มี ความคิดและแนวความคิดในการตกปลาเช่นเดียวกันนะครับ เพื่อเอาไว้ประกอบ เลี้ยงชีพเรานะครับ โอเคครับ สวัสดีอีกครั้งครับ ก็วันนี้นะครับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับในบ่อของลุงแดงนะครับ บ่อลุงแดงเช่นเคยครับว่าจะมาตามเอาปลานิลโบ้นะครับไซโบ้ ก็ วันนี้ก็ยังถือว่าได้ตัวอยู่แต่ก็ ตัวไม่ค่อยใหญ่มากนะครับ ตัวใหญ่ๆนี่หลุดขาดนะครับ แล้วก็ จะได้ตักอยู่แล้วนะครับว่าหลุดไปนะครับ แล้วก็ขาดบ้างลาบ้างนะครับ เบ็ดก็โอเคครับ มีภาพมีคลิปวิดีโอนะครับ มาฝากนะทุกท่านอีกครั้งแล้วนะครับ ก็ ก่อนรับชมคลิปเต็มๆก็อย่างไรแล้วฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับน้ำบานออนไลน์ทีวีด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปรับชม คลิปวิดีโอกันเลยครับ
เขาว่า เขาจะมาต่อเองหรือว่าจะยังไง
อุ้ยขาด โอ้ยขาด อะไรลูกดูดิ
กูไม่ออกแล้ว
จะได้ตัวก็ไม่ได้ตัวเอา โอ้โห โอ้ขาด
ปลาแล้ว
ไม่รู้
สวายเลย
อะไรนะ ขาด โอ้ กระชากคันไปเลย โอ้ยตายตาย ไม่รู้ว่าปลาอะไรครับสาย เบ็ดขาดไปแล้ว โอ้โหขาด ไปแล้วเฮ้ย โอ้กูมัดสายหน้ามาเท่ากันเลยนะ โอ้เฉยจะได้ตัวปลาแท้ๆชาติ เฮ้ยมันตัวใหญ่ไงวะ
ตัวใหญ่ไง
ฮะ
ตัวใหญ่ดิ
ไอ้เหี้ยเอ้ยเดี๋ยวอีกทีอีกที
เงินใหญ่
อีกทีเดี๋ยวมึงโดน เบอร์หนึ่งแน่เดี๋ยว
ดวงไม่ค่อยจะดีนั่นแหละ หลุดขาดหลุดขาดนะ
เข้าของเรานะไม่ใช่ไม่เข้านะเข้ายังแบบ สับไม่ลง โอ้โห
จริง นี่แหละ ตัว
มาแล้วครับทับทิม เต็มปาก โอเคครับ นี่ครับ
ไอวิท ไอวิทคือ เรือ เห็นตัว
โอ้ย
ปีศาจเรือน้ำหางไปแล้วหลุมแตก
วันนี้ไม่รู้เป็นไรครับ หลุดขาดหลุดขาดอย่างนี้ครับ เฮ้ย ผมจะไปซื้อ18คันอ่อนๆแล้ว เดี๋ยว โอ้ หายใจหายใจ โอ้ หายใจ โอ้ หายใจ โอ้
ว่าแต่กูล้าง
หลุดอีกแล้วครับ
ตกไปสองทีนะ ตึ๊กตึ๊ก ถ้ากูล้างจะขาดอ่ะดูแล้ว
มาแล้วครับ เม็ดดำ เอา อืม อืม
สองข้าง
นี่ โอเคครับไซส์กำลังดี
เออปล่อยบ้างสิ
นะครับ นี่
เดี๋ยวก็ไม่มีให้ตกกัน
ไซส์กำลังดีครับ ปลานิล สวยๆลุ้นครับ
อย่ามาปัญญาอ่อน
โอ้ มาแล้ว
ทำตัวน่ารำคาญปัญญาอ่อน เป็นใครวะ
นี่ครับ
ปลาบอกมัน
ปลาแดงมัน
เดี๋ยว
โอ้โห โอ้โหมาสีโดนใต้ท้องอีกแล้ว เอ้ย นี่ครับ สายกำลังหดลง นี่
ไม่ใช่เราไม่กินหลุดเลย ยก มา สี
เต็มปาก
ไซส์กำลังสวยเลยครับ
เดินมาเรื่อยมาเรื่อย
นี่ครับ ไซส์สวยๆนี่ โอเคครับลุ้นกันต่อไป เย็นแล้วครับ ทับทิมครับ นี่ครับไซส์สวยๆครับทับทิม ก็ยังถือว่าได้ตัวอยู่ครับ มาแล้วครับ นี่ครับเต็มปากเลย
ใช่ โอเคพี่
เป็นไงบ้างครับนะคลิปวิดีโอที่นำมาฝากก็เป็น ช่วงไฮไลท์นะครับบางส่วน ช่วงนี้ปลามัน เริ่มจะอยู่ตัวนะครับปลาที่นำมาปล่อยก็ชักเริ่มอยู่ตัวแล้วก็ เริ่มมีความแรงเริ่มแข็งละนะประมาณอาทิตย์กว่าแล้วนะครับปลาก็เริ่มแข็งพอสับโดนตัวปุ๊บก็หลุดบ้างขาดบ้างนะครับเสียดายนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามารับชมผลงานในวันนี้กันครับว่า ได้ไป เยอะไหมนะครับได้ไปกี่ตัวนะครับพอทำกับข้าวไหมโอเคครับเดี๋ยวรับชมไปพร้อมๆกันครับ
ผมว่าเขากะ ตัวเดียวก็พอใจแล้วเลยนะ
ไม่มีไหม ไม่มีทางหน้าเนอะระวังนะหน้าเลยนะหน้ามึงเลยนะไอ้หน่อย ไม่เปิดนะครับเสาร์อาทิตย์นี้มีภารกิจ
โอเคครับก็ปลาในวันนี้นะครับ ก็เหมือนมา คลายเครียดแล้วก็มาพักผ่อนไปด้วยนะครับ ก็ได้ปลาไป หลายตัวอยู่เหมือนกันนะครับไซส์กำลังกินนะครับ ประมาณนี้ไซส์กำลังกินเลยมีทับทิมแล้วก็ปลานิลนะครับนี่ โอเคครับ โอเคครับ เป็นไงบ้างครับ ปลาที่ได้ไปในวันนี้ก็เอาไว้ทำกินได้พอทำกินแหละครับ ก็ตกอยู่ในคันละ100แต่ ลุงแดงให้ลงได้2คันนะครับ มันเป็นช่วงเก็บตกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะปิดบ่อละ แล้วก็จะเปิดอีกทีหลังจากเอาปลาลงนะครับ หลังจากเอาปลาลงแล้วก็คอยติดตามกันแล้วกันนะครับว่า ในกลุ่มนะครับ ว่าลุงแดงจะแจ้งเปิดปลาให้ตกปลาตอนไหนนะครับ ก็เดี๋ยว
เสาร์อาทิตย์หน้าแหละ
อย่างไรแล้ว คอยติดตามก็แล้วกันนะครับ คนที่อยู่ใกล้ๆ ในเขตอำเภอเมืองพิษณุโลกก็ลองเข้ามานะครับ เข้ามา ตกในบ่อลุงแดงได้นะครับ อาหารมีห้องน้ำพร้อมนะครับ เผลอๆใจสปอร์ตด้วย200ลงได้2คันด้วยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวต้องขอตัวนะครับ ขอตัวแล้วเก็บ ของกลับบ้านละนะครับ ก็อย่างไรก็ฝากบ่อลุงแดงไว้ด้วยนะครับ ใครที่อยู่ใกล้ๆนะครับนาๆที่อยู่ใกล้ๆก็ ลองมาดูนะครับ ติดตามในกลุ่มของ บ่อแดง Fishing ก็ได้ครับ เข้าไปติดตาม แล้วไปดูด้วยว่า เขาจะโพสต์ว่าจะปลาลงตอนไหนเปิดตกตอนไหนก็ลองไปติดตามกันดูนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับบ่อนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวต้องขอตัวแล้วก็กลับแล้วนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้น้ำบานออนไลน์ทีวีขออนุญาตลานานะทุกท่านไปเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสนุกกับการตกปลาครับ